ห้องสมุดนั้นหรือคือเพื่อนสนิท ให้ความคิดความรู้ดูมากหลาย เป็นเพื่อนกินเพื่อนนอนพักผ่อนกาย ทั้งยังเป็นอาวุธไว้ป้องกันตน เป็นเพื่อนเที่ยวพาเราไปหลายสถาน ไม่รำคาญร่วมก้าวตามทุกแห่งหน ดีกว่าทรัพย์สมบัติใดในสากล เชิญมายลอ่านสร้างปัญญากัน ใครยามว่างเข้าไปในห้องสมุด เพื่อนมาฉุดชวนเล่นมิเหหัน เกมความรู้เล่นเพลินอย่างเมามัน ตัวของฉันเกิดปัญญาได้อย่างดี ความรู้เรื่องต่างๆมีหลากหลาย เหล่าหญิงชายอ่านเขียนแสนสุขี ดังเปลวเทียนเริ่มสว่างขึ้นทุกที เพิ่มทวีแผ่ซ่านได้พัฒนา เป็นระบบครบครันทันสมัย เป็นสิ่งใหม่ปันแบ่งแหล่งศึกษา 4.0 สร้างสรรค์เพื่อนำมา บูรณาการการอ่านตามหลักการ สร้างคนดีคนเก่งมีความสุข ร่วมปรับทุกข์นำเสนออย่างแตกฉาน มีความคิดจิตใจใฝ่สร้างงาน สื่อประสานสร้างสิ่งดีแก่สังคม การอ่านเหมือนอาหารบำรุงจิต สร้างชีวิตหายจากทุกข์คลายขื่นขม เป็นวิตามินเสริมสร้างความรื่นรมย์ น่าชื่นชมสร้างจิตใจให้สมบูรณ์ มาร่วมใจปลูกฝังรักการอ่าน เริ่มจากบ้านแม่พ่อก่อเคยคุ้น ให้ความรู้คู่กายหมายเป็นทุน เพื่อเจือจุนอนาคตให้งดงาม รางวัลที่ได้รับมีหลากหลาย ขอบรรยายให้รู้ข้อคำถามยุวบรรณารักษ์เล่มเล็กน่าติดตามที่เกรงขามนวัตกรรมน่าสนใจ นำไปสู่รับรางวัลห้องสมุดดีเด่น ให้ได้เห็นระดับประเทศที่ยิ่งใหญ่ เชิญมาชมติดตามร่วมสร้างกำลังใจ พัฒนางานให้โดดเด่นตลอดกาล